โอ้โห ข้าว โอ้แห้งแกะเลยข้าวเนี่ย ข้าวแห้งแกะแบบเก็บไปรุบไม่ต้องตากเลยโอ้โห ดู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  โอ้โหเม็ดข้าวสวยจริงๆ โอ้โหรวงเป็นปั้นเลยไม่รู้ข้าวใครอ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับกับขุนชัยนะนุชฟอร์ไลฟ์นะครับวันนี้เราเดินทางทัวร์เกษตรนะครับแต่วันนี้เรามา ทัวร์เกี่ยวกับ ข้าวนะครับเป็นพันธุ์ข้าวที่เขาเกี่ยวแล้วปุ๊บเนี่ยเขาเอาไปเป็นพันธุ์ข้าวเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ข้าวนี่เม็ดสวยมากๆนะครับเม็ดเต่งแล้วก็แห้งนะครับเรียกว่าเกี่ยวไปแล้วไม่ต้องตากเลยนะครับแล้วก็ข้าว สวยแบบนี้เขาใช้อะไรเดี๋ยวตามผมมาเลยครับตามมาเลยฮะเจ้าของอยู่ในนาแล้วนะครับตามโอ้นั่นนั่นโอ้โห แจ่มๆครับสวัสดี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 ครับโอ้โห กำลังแกะเม็ดข้าวกันเพลินเลยนะครับแจ่มๆอือหือผมขออนุญาตลงในนาได้ไหมครับเนี่ย อ่าโอ้โห อือหือข้าวนี่ อือเม็ดใสนิ่งแห้งแกะเลยเนี่ยโอ้โหของใครครับเนี่ยข้าวใครครับ
จำลองครับ
ข้าวเราชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อจำลองเขาเงินครับ
ครับตรงนี้บ้าน
บ้านทุ่งมหาชัย
ครับ
หมู่สาม
ครับ
ตำบลคอมพับ
ครับ
อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัยครับ
ประเทศอะไรเนี่ย
ประเทศไทยครับ
<laughs> ประเทศไทยนะครับโอ้โหข้าวเม็ดสวยมากๆข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
สี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ดข้าวสวยอย่างนี้พี่ใช้อะไรฮะ
นุชฟอร์ไลฟ์ครับ
นุชฟอร์ไลท์ ข้าวอันนี้เป็นข้าวนาดำหรือข้าวนาหวาน
นาดำครับนารถดำครับ
นาดำ ไม่ใช่ใช้คนดำนะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาประหยัดนะเนาะเห็นรถดำปับปับปับแป๊บเดียวเนาะ
ใช้รถ ครับใช้รถดำ ครับ
โอ้ดำไวจริงๆแล้วก็ดำหนี หนีอะไรนะ
หนีหนีไอ้พวกเข้าดีดเข้าเด้งครับ
อ๋อวิธีการดำเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าหวานปุ๊บหนีไม่ได้
ครับมัน
ต้องใช้วิธีการดำ
ครับ
ถึงจะดิดหนีเข้าดิดเข้าเด้งได้
ครับ
แล้วเมื่อใช้ดำแล้วเนี่ยนะครับรถดำแล้วเนี่ยใช้นุชฟอร์ไลท์ตอนไหนครับ
ก็ได้อาทิตย์ก็เอามาฉีดครับ
อ๋อหลังจากที่รถดำไปแล้วอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ใช้อะไรฉีดสูตรไหนสูตรไหน
สูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่งโอ้โหดูนะกระป๋องกับผ่านการใช้งานดูครับกระป๋องผ่านการใช้งานนะครับสมบุกสมบันมากเลยโอ้โห นั่นนั่นนั่นขาดขาดลิงลิงเลยแล้วคนที่ถือนั่นชื่ออะไรครับเนี่ยใครครับเนี่ยแนะนำชื่อนิดนึง
สำรวย ลาดเกลี้ยงค่ะ
เป็นอะไรกันครับ
เป็นแฟนค่ะ
เป็นแฟนจริงหรือเปล่า เป็นคนใช้นะมั้ง
เป็นคนใช้
เขาเป็นคนใช้ใช่ไหม
เป็นคนใช้
เออแล้วพี่ก็
เป็นคนทำ
ใช้อย่างเดียวทำอย่างเดียวอ่านะครับอ่าทีนี้ แล้วรู้จักนุชฟอร์ไลฟ์ได้ยังไงครับเนี่ย ใครมาแนะนำเนี่ย
เออสมใจครับ
คุณสมใจนั้นคุณสมใจเป็นไงครับมาแนะนำเขายังไงเขาถึงเปิดใจใช้เนี่ยตอนแรกเขาเป็นไง
ก็ไม่เป็นไงอะพี่พี่น้อยนี่เขาตอบรับเราเลย
โอ
อ่าเขามั่นใจ
้ ครับ
อ่าเขาก็คือว่าสั่งเราเลยเอามาใช้เลย
ครับเพราะว่าเขาไปเห็นแปลงอื่นมาแล้วมั้ง
อ่า อ่าไม่วันนั้นเรามาจัดประชุมที่บ้าน
อ๋อ
ก็ ไม่รู้ยังไงเราก็ไม่ได้ไปเกลี้ยกล่อมหรืออะไรเขาหรอก
ครับเปิดใจรับเลย
อ่ามาเขาเปิดใจรับเลยสั่งสินค้าของเราเลย
ครับ
อ่ามาใช้
โอ้ทดลองเลย
อ่า อ่าทดลองของเขาเลย
แล้วข้าวของพี่เนี่ยพันสี่เจ็ดเนี่ยนะครับใช่ไหมข้าวพันอะไรฮะเนี่ย
สี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ดนะข้าวพันสี่เจ็ดเนี่ยเป็นข้าวพัน เป็นแบบไหนครับ
ก็แบบพิษโลกนะ มัน
คือเขาเอาไปเป็นทำเป็นพันธุ์ข้าว
ทำเป็นพันครับ
จากไหนครับที่เขามาให้พี่ ต้องไปเกี่ยวแล้วก็เอาไปให้ที่ไหนฮะที่เขาทำพันธุ์ข้าวอ่ะ
ที่ศูนย์ของ
สหกรณ์
สหกรณ์
อ๋อศูนย์สหกรณ์ก็คือเขาเอาไปไว้ที่สหกรณ์เลยไม่ได้ไปขายที่ไหนเขาเอาไปเป็นพันธุ์ข้าว
ครับ ไม่ได้ขาย ครับ
โอ้โหทีนี้เมื่อมาเป็นพันธุ์ข้าวเนี่ยถ้าข้าวไม่ดีคุณสมใจ ถ้าข้าวไม่ดีข้าวรีบ ได้ราคาไหมอย่างเงี้ย
ไม่ได้แล้วก็ไม่ผ่านเขาด้วยค่ะ
ไม่ผ่านด้วย
อ่าเราต้องทำให้ดีๆเก็บ ไอ้หญ้าอะไรเงี้ยเขาจะให้ทำให้เอี่ยมเลย
อืม
อ่า
เก็บหญ้าเอี่ยมเป็นไงครับเก็บหญ้าเอี่ยมเนี่ย
ต้องคอยดูว่าห้ามห้ามรกแล้วก็ห้ามให้มีอีดีดอีเด้งห้ามทุกอย่าง
อืม อืม
ต้องทำให้เอี่ยม
หญ้าไม่มีอีดีดีเด้งไม่มี
ไม่มี ไม่มี
ต้องข้าวอย่างเดียวเลยโอ้โห
ข้าวอย่างเดียว
ทำยากนะเนี่ยแต่ได้ราคาไหม
<laughs> ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ราคา แล้วทีนี้เมื่อใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้วนะฉีดไปครั้งแรกแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ก็รู้สึกว่ามันแตกกอดีอะ
แต่กอดี
ครับ
อ่าหนึ่งแล้วนะแต่กอดีแล้วดึงรากมาดูไหม
ดึงครับ
เป็นไงราก
รากยาวดี
รากยาวขาวไหม
ครับ
นั่นเห็นไหมฮะคุณสมใจรากยาวขาวโบ๊ะ <laughs> พี่ชอบไหมยาวขาวโบ๊ะ <laughs> ชอบไหมยาวขาวโบ๊ะ
ชอบครับ
<laughs> นั่นเนี่ยครับรากนะฮะรากนะฮะยาวขาวโบ๊ะเนี่ยนะครับแล้วทีนี้ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งครับสูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่งก็
สูตรหนึ่งกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
สองครั้ง ตอนที่ฉีดสูตรหนึ่งเนี่ยเอาเคล่าใส่ด้วยไหม
สูตร ใส่ครับ
ใส่เลยตั้งแต่แรกเลยนะ
ครับ
อ่าทีนี้สูตรหนึ่งฉีดสองครั้งแล้วมาฉีดสูตรสองตอนไหนครับ
สองก็ประมาณ
ตอนข้าว
ตอนข้าวเริ่มเริ่มจะท้องครับ
อ๋อต้นกลมเริ่มแต่งตัว
ต้นกลม ครับ
ใช่ไหมอ่าเริ่มแต่งตัวปุ๊บนั่นแหละสูตรสองเลยและเคล่าด้วยไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วทั้งหมดเนี่ยใช้วิธีการใช้เนี่ยกี่ซีซีครับต่อน้ำ
ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อย
อ๋อก็นิดเดียวเอง
สองร้อยลิตร ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วน้ำมันใสๆด้วย
ครับ
ฉีดตอนแรกมั่นใจไหมนะ
ก็ไม่ค่อยมั่นใจ
อยากลอง
คนใช้ก็ใช้ให้ฉีดก็ฉีดตามที่คนใช้ใช่ไหม
เออ ครับ
แล้วพี่เห็นน้ำใสๆแล้วเนี่ยมั่นใจไหมเนี่ย
เฉย
เฉยๆจะได้ดีไหมว่าไอ้ข่าวเนี่ยกูเจ๊งแน่นอน ใช่ไหม
ครับ
แต่หลังจากได้ข้าวดีแล้วเนี่ย พี่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับ
โอ้โหเนี่ยข้าวเม็ดแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วตอนนี้อายุข้าวได้ทั้งหมดกี่วันที่จะเกี่ยวเนี่ย
ทั้งหมดก็ประมาณ
เนี่ยเนี่ย
ร้อยยี่สิบวันครับ
ร้อยยี่สิบวันแต่ตอนนี้ข้าว ถึงร้อยยี่สิบยัง
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงแสดงว่าเกี่ยวก่อน
เกี่ยวก่อนครับ
เกี่ยวก่อนแล้วก็ดูเม็ดข้าวนะครับมันแห้งแกะเลยอ่ะ
<laughs> แห้งไว
เออข้าวแห้งไวรู้ไหมเนี่ยสูตรของนุชฟอร์ไลฟ์นะครับแห้งไวก็คือหนึ่งร้อยซีซีหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วจะทำให้ข้าวเนี่ยเหลืองเร็ว แห้ง แล้วก็ต้นแข็งแล้วก็เม็ดเต่งน้ำหนักดีนี่สูตรนี้เลย นะครับที่ทำให้เกษตรกรลดต้นทุน ลดเรื่องปุ๋ย ปุ๋ยลดไปกี่ลูกเนี่ย
ลดมาครึ่งนะ
ลดไปครึ่งเลย
อ่า
ตอนนี้ปุ๋ยลูกเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> ก็เกือบพันแล้ว
ก็ <laughs> โอ้โหลดปุ๋ยไปครึ่งหนึ่งและทีนี้เมื่อลดค่าปุ๋ยไอ้เงินค่าปุ๋ยก็หยุดเออไม่ใช่กระเป๋าพี่โน่นกระเป๋าอยู่คนโน่น <laughs> เงินเงินค่าปุ๋ยอยู่ในกระเป๋าดีไหม ดีแล้วทีนี้ข้าวได้ดีแบบนี้ดีไหมครับ
ดีครับ
แล้วใครเป็นคนเก็บเงิน
<laughs> ไม่ได้เก็บนะ
<laughs> เราทำอย่างเดียวเงินไปเก็บคนโน้นหมดเลย
ครับ
เนาะเออเอาละทีนี้เมื่อได้ข้าวดีแบบนี้แล้วเรื่องโรคอ่ะผมถามเรื่องโรคหน่อยพี่โรคกับแมลงมันมากวนมั้งไหมเนี่ย
มันก็ไม่ไม่มากวนเท่าไหร่
เหรอ
จ้ะ
ตอนที่เราไปไอยาฆ่าแมลงนี่เราใช้เยอะไหม
ไม่เยอะ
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 ไม่เยอะเลยนะเมื่อก่อนนี่ใช้เยอะไหม
ครับ ก่อนใช้เยอะ
อืมเมื่อก่อนใช้เยอะแล้วก็คนฉีดเป็นไงตายไหมนะ
<laughs> เกือบตาย
เกือบตาย
<laughs> แต่ยังไม่ตาย
ข้าวยังไม่ทันได้ดีเลยคนฉีดจะตายแต่ก่อนแล้วเอาพ่อมึงหายไปไหนวะนั่นนอกกลางนานนจริงไหมเมื่อก่อนนี้นะแต่ตอนนี้เมื่อใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้วมั่นใจไหมเนี่ยว่าใช้ยาฆ่าแมลงลดลงเนี่ย
ครับ มั่นใจอ่ะ
มั่นใจเลยนะอืมนั่นพี่มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
นะจะได้ใช้ต่อยาวๆ
จ้ะ
<laughs> เอาละเอาละทีนี้เมื่อข้าวดีแบบนี้แล้วเนี่ยลองดูที่ว่าพี่ลองกะดูที่มันข้าวมันเม็ดสวยแบบนี้แล้วเนี่ย เขาให้ราคาเท่าไหร่เนี่ยเกียนเท่าไหร่
ก็เกณฑ์ละหมื่นห้า
หมื่นห้า
ครับ
ค่าพันเนี่ยนะ
ครับ
ท่านผู้ชม ทำตามเลยนะหมื่นห้านะครับ ได้ราคาหมื่นห้าเลยแล้วลองกะดูที่ว่าเนี่ยเม็ดรวงสวยแบบนี้ เกียนไล่หนึ่งถึงเกียนไหมเนี่ย
กว่าครับ
กว่าด้วยนะ
ครับ
ดูในสายตานะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้ตั้งแต่ทำข้าวมาพี่ทำข้าวมากี่ปีแล้ว
ก็หลายปีนะ
แล้วเคยเห็นข้าวดีแบบนี้ไหม
<laughs> ไม่เคยอะ
จริงหรือเปล่า
จริงครับ <laughs> ครับ
อย่าโกหกผมนะ เพิ่งเคยเห็นข้าวดีครั้งนี้นะ
ครับ
เมื่อใช้นุชฟอร์ไลท์นะ
ครับ
นั่นนั่นท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับพิจารณาดูเองนะครับว่าเกิดมาเพิ่งได้เห็นข้าวดีก็ครั้งนี้ อีกทีหนึ่งสิ
เกิดมาเพิ่งเห็นข้าวดีขนาดนี้นะครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
ผมจ้างพี่พูดไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่อะ
ผมจ้างพี่พอพูดไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
โอ้โหนี่คือความภูมิใจนะครับเอาแล้วครับ แล้วผู้แนะนำ เขาแนะนำมาเนี่ยลองเปิดใจผู้แนะนำที่ว่าเปิดใจได้ยังไงที่มาเปิดใจเขาได้มีของดีมาบอกบอกกับคนทางบ้านเลยครับ เป็นไงครับดีนุชฟลายดียังไง
ก็ดีค่ะ เพราะตอนแรกก็มาเปิดมาบอกเขานี่เขา
ครับ
ก็คิดว่าเขาจะไม่สนใจอะไรอ่ะ พอนั้นเขาก็ตอบรับเราดีเขาสั่งซื้อเราเลย
ครับ
โดยที่เขาบอกว่าไม่ต้องทดลองอะไรแล้วอย่างเงี้ยใช้เลย
อ่า อ่า
ลองดูซิสักตั้งที่ก็มาหลายรูปแบบแล้วอะไรเงี้ยอ่าค่ะ
โอ้ เจอมาหลายอย่างแล้ว
อ่า เจอมาหลายอย่างเนี่ยค่ะ
หลายยี่ห้อแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
อือหือไม่ได้ดีสักที
แล้วก็ จะว่าไปแล้วก็มีลูกค้าคนเนี้ยคนแรกอ่ะหลายๆคนก็อยากจะให้เราทดลองทั้งนั้นอ่ะ
ครับครับครับ
อันนี้คนแรกเลย
อือหือเลยได้ดี
เราก็ประทับใจเราเวียนมาดูตลอดเลยไม่เชื่อถามดูดิ
เออได้ ได้ดีเลยหมื่นห้า
เออได้ดี
อืม
แต่อีกงวดที่แล้วเขาได้นะแปดไร่เขาได้สิบสามเกวียนใช่ไหมพี่น้อย
โอ้โห
อ่า
แต่เรายังไม่ได้ทำอ่านี่รอบที่สองไม่ใช่รอบแรกนะคะเนี่ย
อันนี้รอบที่สองแล้วเหรอ โอ้โห
แต่เรามาทำเคสไม่ทัน โทรอีกทีนึงเขานั่นไปแล้ว
อ๋อ เอาเอาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบแรกที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้วกี่ไร่นะ
แปดไร่เหมือนกันนะ
แปดไร่ครับ
แปดไร่ได้กี่เกียน
เป็นสิบสามเกียน
อะไรนะ พูดใหม่ที่
แปดไร่ได้สิบสามเกียนครับ
แปดไร่ได้สิบสามเกียนเป็นไปได้ยังไง
ครับ
โอ้โห แล้วทีนี้ลาบรอบที่สองแล้ว
ดีใจ
ครับในรอบที่สอง
โอ้โห ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับนี่นะครับนี่คือประสบการณ์เลยนะครับตรงๆเลยอ่ะพี่มีอะไรดีจะบอกกับ ท่านผู้ฟังทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านบางทีว่านุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยมันดียังไงผมถึงใช้รอบที่สองแล้วอ่ะ
มันไม่มีโรคมีอะไรดีครับ
ครับ
แล้วต้นก็แข็ง
อืม
ไม่ล้มครับ
ครับ
แล้วก็รวงใหญ่ดียาว
หลวงใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ครับ
ใหญ่ยาวแข็ง
ครับ
ดีไหมเนี่ย
ดีค่ะ
ดี
รวงยาวเป็นคืบกว่า
เอารวงยาวเป็นคืบเลยเหรอ
เออคืบกว่าครับ
อ๋อพี่พี่ว่าต้นแข็งไหนพี่ลองดูดิอ่ะพี่ลองผลักต้นดิอ่ะ ไหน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 ผลักผลักให้มันล้มไปที่น่ะ มันล้มไหมเนี่ย
ไม่ล้มครับ
ต้นมันแข็ง
แข็งเป๊กเลย
โอ้โหดีไหมแข็งอ่ะ
ดีครับ
แข็งดีไหม
ดีค่ะ
ดีนะ อีกท่านหนึ่งที่มาด้วยกันนะครับประทับใจยิ้มนะครับโดยลืมอายุไปเลยนะครับ
ค่ะ ก็มาเห็นข้าวของผู้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เราแล้วก็โหดีใจค่ะประทับใจค่ะก็อยากจะบอกเกษตรกรทุกท่านนะคะที่อยู่ย่านนี้นะย่านทุ่งมหาชัยอำเภอศรีนคร
ศรีนคร
ก็ลองลองมาดูค่ะ ถ้าตัดสินใจจะใช้ก็มาถามคุณน้อยก็ได้เนาะหรือว่าคุณสมใจ
ครับ
ก็ลองดูค่ะ ถ้าเราไม่ลองเราไม่รู้ค่ะ เห็นแล้วเราก็เห็นแต่ว่าแค่เห็นแต่ถ้าเราลองใช้เราจะรู้ค่ะ เชิญนะคะ ที่นุชฟอร์ไลฟ์ค่ะถ้าติดต่อได้ก็ที่คุณสมใจค่ะเบอร์คุณสมใจ
อ่าคุณสมใจอ่าเบอร์โทรคุณสมใจเบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรคุณสมใจ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดแปดเก้าเก้าเจ็ดหกแปดค่ะ
อ่าอีกครั้งนึงอีกครั้ง
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดแปดเก้าเก้าเจ็ดหกแปดค่ะ
กลางคืนโทรได้ไหมเนี่ย
ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะเปิดตลอดค่ะ
อืมเป็นเซเว่นเลยนะ <laughs> นะครับนี่แหละครับคือความประทับใจนะครับของผู้ที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะครับประทับใจยังไงท่านต้องลองด้วยตัวเองอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเปิดใจสักนิดนึงว่านุชฟอร์ไลฟ์ดียังไงขอให้ทดลองใช้เท่านั้นเองทดลองใช้แล้วจะติดใจนั่นเองนะครับรายงานตรงจากอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยเป็นไงครับสุดยอดไหมสุดยอด